ทักทายสบายดี สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ยินดีเข้าสู่ช่องพ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬคือเก่าเด้อ มื้อนี้เฮาสิไปขายน้ำอ้อยหมอลำซิ่ง งานบุญนี่เป็นจั่งใด สิพอได้บ่ จั่งใด เฒ่าบอกข้อยแหน่ บอกว่ามันหมานเด้อเฒ่าเนี่ย มันหมานเด้อเฒ่าเนี่ย จ้า จ้า <laughs> เสียงอะไรล่ะ เสียงหมอลำ โอ้
ซอยนั่นแน่
ซอยหมด ซอยหมด ซอยหมด
ซอย ซอยนกแต๊แต๊บินความปลายเกียร์คือกันนั่น
เออ เออ
ซอย ซอยนกแต๊แต๊บินความปลายเกียร์
เกียร์
เจ้าภาพเอ้ย นักดนตรีอยากกินเบียร์ เฮ็ดจังใดเนาะค่ะ
ซอย ซอย พี่น้องฟัง ซอยนกแต๊แต๊บินความปลายตีตี นกแต๊แต๊บินความปลายเกียร์ คันนักดนตรีอยากกินเบียร์ให้เบิกหัวหน้าซื้อ อันนี้ก็ว่าซอย
ฮัลโหล ฮัลโหล ก่อนที่จะมาเบิก ถามก่อนว่าค่าตัวติดลบเท่าไหร่แล้ว
เออ เจ้าค่าตัวบักมือเบสมึงติดลบเท่าไหร่แล้ว ก็เป็นหยังดอกลา คันเบิกซื้อบ่ได้ก็ตูดกินเบียร์ฟรีคือไอ้เนาะ ยกแค่มิตรภาพยาย
เย่จังไหนแม่หมอลำ
เอาเอื้อยรถหยัง ขึ้นทั้งเวทีเขาหาเอิ้นแม่
โอ้ เอื้อยนุชซั่นบ่ ลงแต่เวทีจังแม่นุชซั่นบ่
แม่
เอาลองเอื้อยไหมไม่รู้
เอื้อยนุช ยกเอื้อยยก
บอกให้มันสุด เอื้อยนุชบ้านสีสุข
เอื้อยนุชบ้านหินหุบ
เออ ผาสุก
ผาสุก เอื้อยนุชบ้านผาสุก ยกเบียร์เอื้อย
เอายก อ่ะ สลับสับเปลี่ยนมาทางลูกสลานและหน้าที่นำมอดนั่นแน่กันแล้วกันค่ะ เข่งจักหน่อยเด้ออาจารย์บูมเด้อ มามารุ่นน้อง อีกจักหนึ่งผลงานเพลงสะก่อน จะค่อยเตยยาวกันต่อ เอาให้ลูกชายนะ เอาเปล่า เอาบ่ล่ะ เอา ได้ค่ะ โอเค
เอาดอก
กับทางกองอำนวยการเพิ่นบุญละเนาะ สำหรับพี่น้องเฮาม่วนมาซื่นมื้อนี้ก็อย่าลืมไปทำบุญนำทานนำกองกฐินทางคณะกรรมการเฮายังเปิดรับตลอดเวลาเลยนะคะ มื้อนี้ตั้งแต่เช้าจนมาฮอดแลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ในตอนนี้ไปกันต่อค่ะ อาจารย์นักดนตรีเฮา ก็มองขอให้ประสบสาธุได้โปรดบริการให้ จะหนักจะน้องให้น้องแย่ จะหนักจะน้องให้น้องแย่ ให้มันจริงได้ไหม อย่าเป็นแบบไหน รู้ไหมว่ามันทำเป็น รู้ไหมว่ามันทำ น้ำซองเดิมเดิม อย่าได้ลงนี้อย่าได้ลงนี้อย่าได้ มาให้เป็นได้หรือว่าไม่ ต้องทำต่อลงจวน ขอให้ร่ำขอให้รวยจ้า ขอให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ อยู่ดีมีแฮง มั่งมีศรีสุขนะพี่น้องเด้อ ไผว่าคนอีสานเจ้าเศร้าๆ อย่าเป่าว่า เสียงพิณยังจนๆ เสียงแคนยังเจ้าๆ มันสิเศร้าก่อนจ้า วันนี้เสียงไม่มา เอาลีลาไว้ก่อนเนาะ ป้าป่าเนาะ เพราะว่าหลายดอก ครับผม ผู้ใด เจ้านำมา เจ้านำ เจ้านำมา เจ้านำ เจ้านำหมอลำคนเก่า เจ้านำไปลงสม เพื่อพ่อจะนำลงไปสม เพื่อพ่อจะนำลงไปอ้อยไปตะลงจะส่งรักเก่ง เก่งใจความสนกันออกจะ ใจความสนกันออกจะ สุราก็แพ้ สุราก็แพ้ กินไม่พอก็จะเสียดีเลย สุราก็แพ้ สุราก็แพ้ กินไม่ได้ไปนะ สุราดี สุราดี อยากไปมาเลไปขายโรตี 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 อยากไปมาเลไปขาย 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 โอ้ยเนาะ โรตีก็ขายบ่ดี ผักชีก็ขายบ่ดี ข้าวปุ้นก็ขายบ่ดี ไปเลยขาย ขายหยังนะคะ ฟรีไหมคะ ฟรีไหมคะ มี มีเบียร์ให้กินไหมคะ มีเบียร์ให้กินไหมคะ มือกลองอยากกินอยู่ ขอสองแก้วนะคะ สามสี่แก้วก็ได้ 5 6 7 5 6 7 มือเบส 100 หอมแก้ม 500 ไปเซิ้ง 1,500 ลดให้ 200 ออกค่าห้อง เอามันก็บ่เข้ากัน กะซ่างมันเถาะ ฮะ ไปเซิ้ง 1,500 เข้าออกให้ เฮ้ เอาข้าวเกรียบมาล่อเดา น้องนี่เป็นสาวหมอลำ น้องนี่เป็นสาวอีลำ เกิดมามีกรรมไม่มีใครสน ชีวิตเธอเกิดมาจน ชีวิตเธอเกิดมาจนสุดแสนจะทน วาสนาไม่มีใครจอง วาสนาไม่มีใครจอง ไม่มองเชิญบุญไม่มอง ไม่มองเชิญบุญไม่มอง ถ้าคิดจะจองเร็วให้เชิญนะ ถ้าสนเชิญมาไม่เกี่ยวหรอกนะ จะอยากจับจองน้องนี้รับรองว่าเป็นดี จะสนุก จะกล่อมบรรเลง จะกล่อมบรรเลงในวันวิวาห์ วาสนาสาวนามาหน่อย วาสนาสาวนามาหน่อย บ่หวังหรอกไว้โชควันดอกนี้ สิลำบ่เงินจักแม่นเบาลา ที่ว่าจากที่ลาบ่ต้องไปต่อผัวเขาดอกนี้ บ่ต้องไปต่อโซ่ดอกนี้ บ่หวังน้องคอยให้ใจจำ ให้ใจจำ ผู้ใดขอได้ขอเสียงนะคะ ส ผู้ใดใหญ่กว่ากันค่ะ อีหลากรีดไปนั่นน่ะลูกใสๆนะพี่น้องฟังใสใสๆนะพี่น้องฟังใสน้องกีบกี้น้องกีบกี้น้องกีบกี้มีความไปไปน้องกีบกี้มีความไปไปผู้ใดของใหญ่ขอเสียงหน่อยค่ะ คักเนาะใหญ่อยู่แต่สูงมาลั่นบ่ได้เด้อ ขอบคุณมากๆเลยกันแล้วกันนะคะจบลงไปค่ะยกที่แรกที่มาจากน้องสลาหนูนาธิดาพรค่ะก่อนที่สลับสับเปลี่ยนกับน้องบูมปาสถานนะคะเมื่อนี้ลูกสลาหนูนาธิดาพรมา
สัญญาเดือนหกเดี๋ยวให้บ่าวบุ๋มจัดให้เด้อ โอ้ย
พยาโลกไหนไหมล่ะ เอ้ยติวเอ้ยติว
โอ้ยนี่แม่งทำนางช่างมาละแม่งทำนางเลี้ยวมาผากูเทียจะเฝ้าเบื่อมันบางยาได้จางคือก่อยซอยเชียงกะห่มไม่ถูกใจแล้วจะไม่เนื้อทองถูกใจแล้วจะไม่เนื้อทองเชิญจับเชิญจะละไม่มองมนเสียน้ำพุนั้นเสียงไม่ดีน้ำพุนั้นเสียงไม่ดีได้โปรดปราณีอย่าให้พี่ช้างรอ โอ้ เสียนบักโดนเด้ น้องผู้ใดนอน้องผู้ใดนอน้องผู้ใดนอเสื้อดำเมียไผเมียไผเมียไผ เอาล่ำรถขอชิลงไปซักเอาจะเข้ากัน ของแท้แม่นบ่เลยของแท้แม่นบ่ โอ้คนสวยครับผม เอิ้นหาน้องเขียว เอิ้นหาหนูหน้านี่บ่ ครับแม่ มาผัวเขาได้ครับผมได้ ครับผม ว่าเขาก็ว่าได้เล่ากันในสว่างกันดูบัดนี้กันเลย ครับผม มักผัวขาว โอ้ยจะมาขอถึงคนเนาะเขาก็บ่รับผู้ชายบัดนี้ ครับ อาชู เอามักผัวเขาละ อู้ จะขอใช้หรือบางอย่างนี่จับนมจะเดี๋ยวลืมสิ้นเลย เอาผมออกมาละออกมา ฟังความมาเด้อล่ะเด้อเงินบ่ได้กระซังแม่มันจับนมไปซะก่อนเฮา เอาเยอะ เฮ้ยเฮ้ย อดสาฟังเอาเด้อพี่น้อง เสียงอาจสิแหบสิแห้งจักหน่อยครับผม ขอบคุณทีมงานนักดนตรีไม้หวานเด้อ นำคุก